โอเคครับทุกคนมาจากคงน่าจะมาจากคลิปพี่วาฬกันแล้วนะ
อือหือ
<laughs> ที่ว่าโจทย์ที่เราตั้งไว้ให้ไงพี่ชาร์ป
โจทย์
ตู้ลากร้านคีบพลาดแล้วนี่ตอนนี้ร้านคีบไม่ได้พลาดแล้ว อันนี้ก็จะเป็นช่วงพี่ชาร์ปพลาดแล้ว
ยามาแล้ว
ใช่เพราะจะเป็นโจทย์ที่พี่ชาร์ปเนี่ยพลาดละโดนพี่วาฬตั้งโจทย์ละ
อะไร
อันนี้ถือว่าเป็นอะไรไม่ใช่ร้านพลาดแล้วอันนี้คืออะไรพี่ชาร์ปพลาดแล้วเอาครับ
ชาพาแล้ว ชนะภาพแล้ว
ใช่เอาแลกก่อนแลกก่อนไปแลกก่อนเดี๋ยวบอกก่อน
ให้ทำอะไร
แลกก่อนแลกก่อน แลกครับทุกคน นี่นะได้ที่เป็นเหรียญนะ มา อ้าว
อะไร
โดนเสียบ พลาดแล้ว
อะไรเนี่ยเฮ้ยพี่ชาวพลาดแล้ว
ไม่ได้ถ่ายคลิปโอเคงั้นลาก่อนเนาะ
เดี๋ยวสิ
เดี๋ยวอะไร
พาชมโฆษณาคู่ครับผม
อ๋อครับ อยู่เป็นน่ะแต่เดี๋ยวเรารอ
ช่วงนี้ทำไมไม่
เดี๋ยวเรารอนะพี่จามเนาะ
ได
รอได้ไหม้
มาเล่นเลยค่ะ
อ้าว
ไปละ
อ้าว
โอเคตอนนี้เรามีโจทย์ใหม่นะพี่ชาร์ปพี่ชาร์ปคุณไม่ได้เล่นแบบนี้
อ้าวเหรอ
พี่ครับฝากหยิบตุ๊กตาหน่อยครับ
เดี๋ยวนะพี่วาฬทำอะไร
คุณถือคุณถือ
พี่วาฬทำอะไร
ท่านี้มันต้องคุณต้องเล่นท่าใหม่พี่ชาร์ป
เฮ้ย
โอเคพี่ช้ามาต่อเลย เอาละครับ นี่ครับตุ๊กตาท่าคว่ำ นี่ก็ยังอุตส่าห์ไปตีมันอีกนะ เอา
เอาตีตีตีให้ล้มตีให้ล้มตีให้ล้ม
ทำได้ขนาดนี้แล้วยังอุตส่าห์จะมาตีอีก หมดเวลาเรียบร้อยทุกคนเอ้ย <laughs>
เฮ้ย
คุณจะทำอะไรได้พี่จ๊าบ
คุยก็ไม่ไป คุยก็ไม่ไปคุยก็ไม่มา
เป็นไงบ้างท่านี้ถือว่าโอเคไหม
โอเคอะไรล่ะ
<laughs> คุณก็ใช้สองขาหนีบเป้ามันไปสิ เนี่ยเอามาดื้อๆอย่างนั้นเลย
ลา
นั่นน่ะ เฮ้ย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  เฮ้ยพี่ชาร์ปพี่ชาร์ป โอเคโอเคเดี๋ยว
อะไร ทำไมเราเป็นอะไรเราเป็นอะไร
เอาเปล่า เฮ้ยมันเหมือนมันมีเหลี่ยมว่ะ จะตีมันทำไมฮะ
ยังไงเดี๋ยวมันก็
เฮ้ย
ว้าว เฮ้ย
เอาออกมาสิ เฮ้ย
พลาดแล้ว
ฮะ
พลาดแล้ว
ร้านคีบอะไร
ผมเนี่ย
โอเคครับตอนนี้ก็เมื่อกี้นะครับเกิดอะไรขึ้นพี่ช้าง แบตหมด
เมมพี่วานเต็ม
เต็มใช่ไหมมา ต่อเลยครับทุกคน มันมาอยู่ที่ท่านี้นะตอนแรกเราตั้งไว้หัวคว่ำเลยนะแต่ไม่รู้ว่าเมมตรงนั้นจะเหลืออะไรเท่าไหร่นะพี่จ๊าบ ลุ้นเอานะ ตอนนี้เรามาต่อกันตรงนี้ มาดูนะว่าตุ๊กตากลับหัวพี่จ๊าบจะเอา
มันเละแล้วมันเละ
<laughs> เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ยัง
วายวาย งบ100เหลืออยู่ปะเนี่ย โอ้ยังเหลือด้วยครับทุกคนเอาไม่อยู่จริงๆครับคนนี้ฮะ อะไรท่าไหนเนี่ย
มันตีขาไม่ได้อ่ะ
ใช่ครับตีแล้วมันท่าเดิมใช่ไหม
ใช่
พลาดแล้วครับร้านคีบ ถือว่าร้านคีบพลาดจริงๆเนาะ
ผมเนี่ยพลาด
เฮ้ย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 เสียบเสียบ
ปั๊บ
ผมไม่พลาดแล้ว
ไปพลาดแล้วผมพลาดแล้วผมเรียนเรือด้วยผมไม่พลาดแล้ว ผมตัวเหียน ผมไม่พลาดแล้วผมพลาดแล้ว
โอเคงั้นไม่พลาดนะ
โล่งใจ พี่วาในแต่ละเกมโอ้โห หนักเลย
เดี๋ยวเราต้องดูนะว่าเราจะทำยังไงให้พี่ชาร์ปพลาดแล้วอีกนะนี่เป็น EP 1นะถือว่า
อ๋อ
เป็นช่วงพี่ชาร์ปพลาดแล้ว EP 1
พี่ชาพลาดแล้วแล้ว
แต่ยังไม่พลาดนะ
มีช่วงใหม่ด้วยเหรอ
ใช่มาแล้วรายการใหม่เกิดละ
จากชาร์ปโชว์ชาร์ปชาแวบอันนี้
ชาร์ปพลาดแล้ว
ชาพลาดแล้วโอเคโอเค
แล้วเดี๋ยวจะพลาดอะไรกันต่อนะจะโดนอะไรอีกเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันคลิปต่อไปนะเดี๋ยวต้องคิดแผนกันตอนนี้รู้สึกว่าจะเอาไม่อยู่ละ
ได้ โอ้ ผมก็หนาวไปเหมือนกันนะ
โอเคงั้นไปนะ
โอเคครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ